สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ นักข่าวดังยืนยันจูดเบลลิงแฮมคือความล้มเหลวการย้ายทีมครั้งใหญ่ของลิเวอร์พูลทั้งทั้งที่ยื่นข้อเสนอไปแล้วแต่กลับไม่กล้าดันราคาแข่งกับเรอัลมาดริดอัปเดตควันหลังงอพิธีแจกรางวัลบัลลงดอร์ประจำปี สองพันยี่สิบสาม ที่ในปีนี้จูดเบลลิงแฮมได้รับรางวัลนักเตะดาวรุ่งยอดเยี่ยมซึ่งนั่นทำให้กองกลางทีมชาติอังกฤษรายนี้ถูกสถาปนาอย่างเป็นทางการว่าเป็นนักเตะดาวรุ่งที่เก่งที่สุดในโลกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งเรื่องนี้เองได้สร้างความเสียดายให้กับแฟนบอลลิเวอร์พูลจำนวนมากและต่างก็ออกมาโพสต์บนโลกโซเชียลและลิเวอร์พูล ควรที่จะใช้ความพยายามในดีลให้มากกว่านี้เพราะไม่อย่างนั้นลิเวอร์พูลอาจจะมีนักเตะกองกลางที่เก่งที่สุดในโลกอยู่ภายในทีมไปแล้วก็เป็นไปได้โดยล่าสุดทางด้านของมิเกล เดลานีนักข่าวชื่อดังได้ออกมาเปิดเผยความลับในดีลการย้ายทีมของจูดเบลลิงแฮมก่อนที่ตัวของเขานั้นจะย้ายออกจากบอรุสเซียดอร์ทมุนด์เมื่อช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาว่าในความเป็นจริงแล้ว ทั้งลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่างก็อยู่ในช่วงเวลาเดียวกันในการเสนอคว้าตัวนักเตะรายนี้แข่งกับทางด้านของเรอัลมาดริด และเท่าที่ตัวของเขาได้ทราบข้อมูลมานั้นลิเวอร์พูลก็ใช้ความพยายามอย่างเต็มที่ด้วยเช่นเดียวกันในการเสนอราคาแข่งกับทั้งเรอัลมาดริด และแมนเชสเตอร์ซิตี้และที่สำคัญทางด้านของ จูดเบลลิงแฮมนั้นก็แสดงความสนใจที่อยากจะย้ายไปค้าแข่งกับลิเวอร์พูล ด้วยเช่นเดียวกันแต่สุดท้ายแล้วลิเวอร์พูล ก็ถอนตัวออกมาจากดีลนี้แบบดื้อเพราะงบประมาณที่ลิเวอร์พูลตั้งเอาไว้สำหรับดีลนี้มีจำนวนแค่ แปดสิบ ล้านปอนด์เท่านั้นนั่นเพราะลิเวอร์พูลจำเป็นจะต้องใช้เงินอีกส่วนหนึ่งกับการคว้าตัวผู้เล่นกองกลางคนอื่นเข้าสู่ทีมสุดท้ายแล้วลิเวอร์พูลก็คิดได้ว่าค่าตัวของจูดเบลลิงแฮมนั้นสามารถเปลี่ยนเป็นกองกลางคนใหม่ได้หลายคนและมันน่าจะคุ้มค่ากว่าการได้ตัวจูดเบลลิงแฮมเข้าสู่ทีมเพียงแค่คนเดียวแต่หลังจากที่ทางด้านของจูดเบลลิงแฮมนั้นสามารถโชว์ฟอร์มอันยอดเยี่ยมกับเรอัลมาดริดได้ในทันทีตั้งแต่ย้ายมาค้าแข้งกับทีมเมืองหลวงแห่งสเปนทีมนี้ทำให้ตัวผมมองว่านี่คือความผิดพลาดครั้งประวัติศาสตร์ ในดีลการย้ายทีมของลิเวอร์พูลเลยก็ว่าเพราะพวกเขามีโอกาสที่จะได้ตัวจูดเบลลิงแฮมเข้าสู่ทีมแบบเต็มที่แต่สุดท้ายแล้วพวกเขากลับทิ้งมันไปเพราะถ้าหากตอนนั้นลิเวอร์พูลทุ่มเงินค่าตัวจำนวน หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ล้านปอนด์ที่ยอมจ่ายให้กับดีลการย้ายทีมของมอยเซส ไกเซโดแล้วและก็ป่านนี้ลิเวอร์พูลได้ตัวนักเตะที่ดีที่สุดในโลกใหม่ อู้ภายในทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วอย่างแน่นอน ดังนั้นถ้าไม่เรียกว่าเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่แล้ว จะให้เรียกว่าอะไรจริงอยู่ที่หลายคนมองว่าลิเวอร์พูล ยังมีโอกาสที่จะได้ตัวจูดเบลลิงแฮมในอีก ห้าถึงหก ปีข้างหน้าถ้าหากเขาหมดสัญญากับเรอัลมาดริดซึ่งผมขอบอกตรงนี้เลยว่าเรื่องแบบนั้นจะไม่มีทางเกิดขึ้นและเรอัลมาดริดคงจะรักษาจูดเบลลิงแฮมให้อยู่ค้าแข้งในถิ่นซานติอาโกเบอร์นาบินไปแบบยาวๆยันอายุเกิน สามสิบ ปีอย่างแน่นอนเหมือนกับกรณีของคริสเตียโนโรนัลโดที่ไม่มีใครสามารถเตะต้องได้ดังนั้นให้ลืมเรื่องลิเวอร์พูล จะได้ตัวจูดเบลลิงแฮมเข้าสู่ทีมในอนาคตไปได้เลยเพราะมันจะไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนและถ้าจะโทษใครแล้ว ล่ะก็ต้องโทษลิเวอร์พูลเองที่ไม่กล้าสู้ราคาทั้งๆที่ยังมีโอกาส เป๊ปไลเจอร์ผู้ช่วยผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลกล่าวชมไรอันกราเฟนแบร์กกองกลางชาวดัตช์ที่ฟอร์ม เริ่มดีวันดีคืนหลังย้ายมาจากบาเยิร์นมิวนิก โดยมองว่าการที่แข้งรายนี้ได้โอกาสลงเล่นมากขึ้น ก็ยิ่งทำให้เจ้าตัวเรียกความมั่นใจและฝีเท้า ในระดับที่เคยอทำได้สมัยยูอาแจกออกมากราเฟนแบร์กวัย ยี่สิบเอ็ด ปีที่ย้ายมาจากบาเยิร์นมิวนิกในวันสุดท้ายของตลาดนักเตะช่วงซัมเมอร์ก่อนทำผลงานได้อย่างน่าพอใจใน สิบ นัดแรกที่ลงสนามให้ลิเวอร์พูลทุกรายการทำไปแล้ว สอง ประตู สอง แอสซิสต์เรารู้ว่าเขามีความสามารถอย่างไรนี่คือ ไรอันกราเฟนแบร์กสมัยอยู่กับอาแจกแบบที่เราเห็นในตอนนี้ไลเจอร์กล่าวผมไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นที่บาเยิร์นคุณไม่สามารถตัดสินเรื่องนั้นได้ แต่ผู้เล่นแต่ละคนที่มีความมั่นใจและไม่มีความมั่นใจนั้นเป็นผู้เล่นที่แตกต่างกัน ผู้เล่นแต่ละคนที่มีเวลาลงสนามหรือไม่มีเวลาลงสนามก็เป็นผู้เล่นที่แตกต่างกัน นั่นคือสิ่งที่เป็นนั่นคือเหตุผลว่าทำไมคาราบาวครับ จึงสำคัญสำหรับเราเช่นกัน เพราะเรารู้เรื่องนี้และเรารู้สึกเช่นนี้นักเตะที่ไม่ได้ลงเล่นจะไม่ได้รับความมั่นใจคุณสามารถทำทุกอย่างที่คุณต้องการในสนามฝึกซ้อม แต่มันก็แค่นั้นแหละไรอันในพื้นที่สุดท้าย ในฐานะตำแหน่งหมายเลขแปดคือคนที่พุ่งเข้าหาจุดนั้นคนที่ยังมองเกมในภาพรวมคนที่สัมผัสแรกด้วยเท้าซ้ายหรือเท้าขวาเพื่อแก้ไขสถานการณ์สลัดหนีการเพรสซิ่งได้อย่างเหมาะสมเขาสามารถเก็บบอลได้ภายใต้การถูกเพรสซิ่งสูงและยังหาตัวเลือกในการจ่ายบอลไปข้างหน้าได้ด้วย เขาเป็นผู้เล่นหมายเลขแปดที่สมบูรณ์แบบด้วยการทำประตูและทัศนคติ มันเป็นคุณสมบัติที่เราตามหาและเราก็ได้มาอยู่ในทีมแล้ว เราขอขอบคุณเจ้าของทีมและแมวมองของเราและทุกคนที่ทำให้การย้ายทีมนี้เกิดขึ้นเป็นเรื่องดีที่เขาเป็นชาวดัตช์เช่นกันเบนจาคอบเหยี่ยวข่าวชื่อดังรายงานว่าลิเวอร์พูล จะต้องจ่ายค่าตัวให้บาเยิร์น มิวนิกถึง แปดสิบเจ็ด ล้านปอนด์หากต้องการคว้าตัวจามาลมูเซียล่าแนวรุกดาวรุ่งทีมชาติเยอรมันมาร่วมทีม ดาวเตะวัย ยี่สิบ ปีเป็นหนึ่งในนักเตะที่มีข่าวว่าลิเวอร์พูลให้ความสนใจและพร้อมดึงตัวมาร่วมทีม เพื่อแทนที่โมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่มีโอกาสสูงในการย้ายไปเล่นยังลีกซาอุดีอาระเบียในซัมเมอร์หน้า ทั้งนี้จาคอบเปิดเผยผ่านกิฟมีสปอร์ตสื่อกีฬาดังว่า บาเยิร์นไม่ได้มีภาระผูกมัด หรือความจำเป็นที่จะต้องขายมูเซียล่าออกไปในเร็วๆนี้ แต่ถ้าปีหน้ามีใครสักคนประสบความสำเร็จบางทีอาจต้องทุ่มเงินมากกว่า แปดสิบห้า ล้านปอนด์หรือพุ่งไปเกิน หนึ่งร้อย ล้านปอนด์เลย ด้วยซ้ำแต่สำหรับผมตัวเลขน่าจะอยู่ที่ แปดสิบเจ็ด ล้านปอนด์ เขาคือผู้เล่นระดับท็อปที่ควรได้รับความชื่นชม และอยู่ในคลาสของนักเตะในอนาคตที่จะขึ้นไปเป็นนักเตะชั้นนำของโลก และคงไม่ได้ต้องการเงินจากการขายเขาในตอนนี้สำหรับมูเซียล่าลงสนามให้บาเยิร์นมิวนิกไปทั้งสิ้น สิบเอ็ด นัดยิง สี่ ประตู สาม แอสซิสต์ ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นีและโจนักกล่าวดังสายลิเวอร์พูลของโกลสื่อชื่อดังออกมายกย่องฟอร์มการเล่นของดิโอโกโชตาว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่ทำผลงานได้ดีที่สุด ในช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลนี้เลย พร้อมหวังให้กองหน้าชาวโปรตุเกสรายนี้ฟิต พร้อมสำหรับการลงเล่นในบิ๊กแมตช์กับแมนซิตี้ในโปรแกรมเดือนพฤศจิกายน ด้วยแม้จะไม่ได้อยู่ในตำแหน่งจ่าฝูงแต่ลิเวอร์พูลก็ต้องถือว่ามีผลงานที่ดีในฤดูกาลนี้ โดยแนวรุกของทีมนั้นต่างเค้นฟอร์มเก่งออกมาได้หนึ่งในนั้น คือโชต้าที่ทำประตูได้ติดๆกันรวมถึงเกมที่ชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาด้วย เมื่อคุณหายเจ็บกลับมาลงสนามและทำสองประตูในเกมที่เจอกับลีดเมื่อเดือนเมษายนฤดูกาลที่แล้ว ผมคิดว่ามีแค่ซาลาห์เท่านั้นที่ทำประตูได้มากกว่าเขานับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ซึ่งเป็นการบ่งบอกว่าเขากำลังกลับสู่ฟอร์มที่ดีที่สุดของตัวเองแล้ว โจนแสดงความเห็นในเว็บไซต์ Empire the Kop เขาคือผู้เล่นที่ดีของลิเวอร์พูลตั้งแต่ออกสตาร์ทฤดูกาลนี้เลย ซึ่งหากพูดกันตามตรงก็มีหลายคนที่เล่นได้ดีแต่โชต้าพร้อมลงสนามความฟิตและการทำสกอร์ได้ถือเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆต่อทีม เมื่อคุณนึกถึงเกมใหญ่ของลิเวอร์พูลที่กำลังจะมาถึงหลังช่วงเบรกทีมชาติ ซึ่งมันไม่มีเกมไหนที่จะสำคัญไปกว่าการพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ ซึ่งผมหวังจะได้เห็นเขาออกสตาร์ทเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงหากฟิตพร้อม แกรี่ จิเลสพีตำนานกองหลังของลิเวอร์พูลยอมรับว่าตัวเขาเซอร์ไพรส์ที่โดมินิกโซโบสไลนั้นปรับตัวและก้าวมาเป็นแข้งคนสำคัญของหงส์แดง ได้อย่างรวดเร็วโซโบสไลเพิ่งย้ายมาจากแอร์เบไลซิกเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมา ซึ่งจิเลสพีเองคาดไว้ทีแรกว่าแข้งรายนี้ น่าจะต้องใช้เวลาอีกสักหน่อย ในการปรับตัวแต่กลายเป็นเจ้าตัวโชว์ฟอร์มเด่นได้ตั้งแต่เกมแรกต่อเนื่องมาถึงตอนนี้เลย พูดตามตรงตอนที่เราเซ็นสัญญากับเขาผมไม่รู้ว่าเขาเก่งแค่ไหน แถมยังมีเรื่องการปรับตัวอีกแต่ตั้งแต่ฤดูกาลเปิดมาผมดูเขาเล่นเขาทำทุกอย่างที่คุณต้องการในตำแหน่งกองกลางเขามีพลังเหลือล้นมีความฟิตแข็งแกร่งมีความเร็วและมองหาโอกาสทำประตูอยู่เสมอ ตำนานชาวสกอตแลนด์ที่คว้าแชมป์ลีกสูงสุดกับสโมสรสามสมัยกล่าวถึงตอนนี้เขามีความโดดเด่นอย่างยิ่งและผมคิดแต่ว่าเขาหนึ่งในกองกลางที่ดีที่สุด ในพรีเมียร์ลีก ในฤดูกาลนี้เลยนะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ